นะครับผมนะก็เพิ่นมาจากบุรีรัมย์นะครับผมนะ
อาจารย์หนูก็แบ่งเจ้านี้เจ้านี้
นะครับ ก็ได้เตรียม
เดี๋ยวคุณพี่ซื้อยังก่อน
ชื่อยุพดีจ้ะ
ฮะ
ชื่อยุพดี
ยุพดีนะครับ
ยุพดีเดี๋ยว
ช่องน้องอาร์มตลอด
อ๋อสวัสดีครับผม
ไปเบิ่งศาลต่างๆก็หัวเราะอยู่
ยังหัวเราะแห้งเนื้อฟันปลอมจะรถ
อ้าวสายห้ามาแล้วครับผมสายห้า
เดี๋ยวนะครับ คุณพี่ยุวดีนะครับ มาจากบุรีรัมย์
มาจากบุรีรัมย์
มาไหว้เดี๋ยวเรามาดูคุณแม่ถาพรไหว้ก่อน
ครับผม
นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาดู
ไปไหว้
พี่ยุวดี
เดี๋ยว
นะครับ
ซื้อไปไหน
มานี่มานี่มานี่คนสวย
พี่ไว้ก่อน มันตรงใจมันจะดุงเรื่องอะไร
จาก
กันนิดๆน้อยๆแน่อันนี้นิดๆหน่อยก็ยังดี นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมนะขอโชคเนาะครับผมเอาสองเด้ง16 กับ50
มันคือโชคดีแต่
แม่น
ลอตเตอรี่คือ16แต่ว่าใต้ดินคือ50
โอ้
ช่างเป็นคนโชคดีจริงๆ
ครับผม
ดวงเฮง
ดวงเฮง
เห็นป่ะครับท่านผู้ชม
ขออยู่บ้านจ้ะนั่งขออยู่บ้าน
ขออยู่บ้านก็ยังได้เลยศักดิ์สิทธิ์บ่ขออยู่ที่บ้านก็ยังได้เลย16กับ50
สุดยอดครับผมนะครับ
ยอด
ขอรางวัลที่หนึ่งมาจากไหนมาจากสวนหยอมไหพอดีได้
โอเค
สองตัวก็เลย
สองตัว
เดี๋ยวก็ได้พี่
จ้ะ
เดี๋ยวก็ได้ วันนี้คุณพี่ยุวดีนะครับ แม่นบ่ผมบอกผิดบ่ยุพดี
ยุพดีนะครับนี่ครับเตรียมของมานะครับผมท่านผู้ชมนะเตรียมของไหว้มาไหว้ที่ศาลตะกันตะเซยายมีนะครับ ผมนะ
หวาน
วันนี้ก็มีน้าเย็นมาด้วยนะครับ ผมนะ
นี่ก็มาจาก
บุรีรัมย์ลีกามคนเลยแหละครับ ผมนะครับ ผมเนาะโซนเดียวกัน
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
นะครับ
เห็นบอผู้ใดมาขอก็ได้เมิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากมีโชคลองมาขอดูสักครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ เราสิเชื่อเลยว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้อง
นะครับกับศาลตะเซ
ใช่ครับผม
นะครับ บางท่านบางคนเนาะอันนี้เป็นบางคนบางท่านเพิ่นอาจจะไม่เชื่อเพิ่นอาจจะหัวเราะอันนี้ก็บ่ว่ากัน
ครับผม
นะครับ แต่ว่าคนที่เชื่อก็อันนี้ก็บอกกับว่ามันเป็นความสุขทางใจเนาะถ้าเรานับถือท่านเนาะเราก็ลองมาขอดูนะครับเราก็ได้โชคไปอีหลี
ครับผม ครับผม
กับ05
ถูกต้องครับ
เต็มเต็ม
แน่นอนนะครับผมนะ
นะครับกับคุณพี่ยุพดี
ยุพดี
นะครับ เดี๋ยวมาดูคุณพี่ยุ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
ยุพดีวันนี้จะมาขออะไรบ้างเลขธูปเซียมซี
มาขอคือมีโชคแล้วเนาะมาขออันนี้มาขอจ้ะมาสิขอตองก่อนเลย
ขอตองหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยมาดูกัน
วันนี้จะมาขออย่างไงเซียมซีของเลขธูป
เลขถูกจ้ะ
เลขถูก
ขอเลขธูปอย่างเดียว
จ้ะ
อย่างเดียวพอ
เดียวปะ
เอาบอลเที่ยวบอลหรือไหน ให้คิดเบิ่งเอาสองอกสองใจเป็นได
งวดที่แล้ว
สองเลยจะได้เนาะ
แม่
เอาเซียมซีกับเลขธูปเนาะ โอเค
เซียมซีกับเลขธูป
เซียมซีกับเลขธูป
พี่ยุพดีนะครับ
ถูกต้องครับผม
บุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์นะครับผม
วันนี้จะมาขอโชค
ครับ
ศาลตาเซนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวให้คุณพี่ยุพดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็นี่นะครับ คือเพิ่นจะมากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภต่อนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ครับผมเนาะก็นี่ครับ กำลังเตรียมของไหว้นะครับผมท่านผู้ชมนะ ขอด้วยดีช่วงนี้ท่านผู้ชมนะครับ คนก็หลั่งไหลกันมานะครับ แต่ว่าถ้าบอกง่ายๆนะนักวัน ท่านผู้ชมที่เพิ่นมากันหลายๆ คนปะ
เยอะแยะเลย
ถ้ามันมากันหลายไม่มีที่นั่งนะครับ พูดรถที่นั่งไปเลยไหมอันไปแล้ว เอ้า โอ้ตาย นึกว่าจะเอาเสื่อมา เอาเสื่อก่อน ว่า นึกว่าบ่มีหม่องนั่ง
อันนี้ก็หัวเราะกันจักหน่อย
มันบ่มีหม่องนั่ง
คือคุณพี่ยุพดีเนี่ย
ครับ
คือดูในคลิป หรือว่าดูที่ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม
ครับ
นะครับ แกได้โชคไป 16 กับ 05
ใช่ครับผม
ทีนี้ได้โชคไปแล้วปุ๊บเนี่ยแกก็อยากมาขอด้วยตัวเอง
ครับผม
อยากมาไหว้ศาลตาเซสักครั้งหนึ่ง ครับผม วันนี้จะมาเขย่าเซียมซีกับเลขธูป
ดีครับ
นะครับ จะมาเขย่าเซียมซีกับเลขธูป
ครับ
อยากมาขอ อยากมานั่งตรงนี้ ว่างวดนี้จะปังอีกไหม
ครับผม
ไปดูคุณพี่
โอเคครับ
นะครับ
ชี้มาทางนี้แล้วครับผม
นะครับ วันนี้เยอะแยะนะครับ เต็มไปหมดนะครับ FC นะครับ ศาลตาเซ คุณพี่ เดี๋ยวผมเตรียมนี้ให้
นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ช่วงนี้กำลังติดตามสถานการณ์นะครับ กับหลักกิโลเฮี้ยนนะครับ หลักกิโลผีสิงนะครับ ครับผมนะ
เลือกเลย เอาตามใจชอบ เลขธูปชอบอันไหน เซียมซีเขย่าทีละไม้สามไม้
ครับผม
ครับ ว่าแน่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่
เลขธูปจุดแล้วใช่ไหมครับผม จุดแล้วใช่ไหม จุดแล้วนะ โอเคครับผม
จุดแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับผมนะครับ งวดนี้ตามต่อครับผม 1 โอ้ย 16
16 กรกฎาคม 66
ข่อยมักสิเว้าผิดเรื่อยๆ เด้อท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะ ก็มานี่เพิ่นก็ยิ้มเป้ยได้เลยเนาะ นะครับ
ก็เป็นสาวโสดเนาะ เนาะ ก็ยิ้มธรรมดา
แม่น แต่กวนให้มันจบ เรื่อง
เอา พี่ยุพดีเล่าเสียสมาธิ
ครับผม
อ่ะ นะครับ
นี่พี่สาวมากับพี่สาว
อ๋อ พี่สาว
พี่สาวกับพ่อ
พี่สาว อ๋อ
มาดูกันชัดๆ เซียมซีสามไม้จะได้เลขอะไรกับคุณพี่ยุพดี
ครับผม
นะครับ ตอนนี้เขย่าแล้วนะครับ งวดที่แล้วได้ไปตรงๆ เต็ม 16 กับ 05 ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับผม ไม้แรกครับผม
ออกมาเลย
ไม้แรกโชว์เลยครับผม
หมายเลข คุณพี่พูดเลย
7 ครับผม หมายเลข 7 ครับผม
อ่ะ หมายเลข 7 หมายเลข เอาเสียบเข้าไปขึ้นพี่ หมายเลขที่ 2 นะครับ วันนี้นะครับ คุณพี่ยุพดีนะครับ
มาครับผมท่านผู้ชม
ไม้ที่ 2 นะครับ คนดวงเฮง วันนี้เราจะโฟกัสที่คนดวงเฮงล้วนๆ
ครับผม ไม้ที่สองหล่นมาแล้วครับผม
นะครับ เหลือเชื่อ
หมายเลข 5
หมายเลข 5
อ้าว ตรงเป๊ะ วันอึ่งเลย มีอึ่งเลย เดี๋ยวจะบอกฟัง มีอึ่งเลย
75
มีอึ่งเลย อึ่งอีหลีเลย
อ้าว อีกหมายหนึ่ง
โอ้ สุดยอดเลยท่านผู้ชม มีอึ่งเลย
นะครับ
อาจารย์ รู้กันนะ แหม รู้กัน นะครับ
ออกมาแล้ว
อ้าว
อ้าว
เออ
757
757 นะครับผมนะ
ฟังไหมครับท่านผู้ชม
อย่าลืมก็แล้วกัน 7 กับ 1 เป็นพี่น้องกันนะครับผมนะ
นะครับ 757 นะครับ คุณพี่ยุพดีจากบุรีรัมย์
เดี๋ยวจุดเลขธูป แม่นแม่นแม่น เข้าอยู่
คุณพี่เลือกเลขธูปเลยนะครับ เดี๋ยวคุณพี่จะไปจุดเลขธูปแล้วมาปักตรงนี้
ครับผม
ไปจุดตรงนั้นก็ได้ครับ
ไป เดี๋ยวมาดูครับ
วันนี้เราตามติดเฉพาะคนดวงเฮงนะ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
คือคนดวงเฮงเยอะมาก ทุกคนมา เยอะมาก ดวงเฮงเยอะเต็มไปหมด
โดยเฉพาะอำพล
เนี่ย อ้าว เฮงคือกันเด้ล่ะ
05
เอาแม่น แม่น เดี๋ยวจะขอให้
โอเค เฮ้ย เว้าแล้วก็
ครับ
โอ้ย มักจะมาเซี่ยวแต่กันอยู่นี่เนาะ
นะครับ ย่องกันไปย่องกันมา
เขียนไว้ เขียนไว้ซื่อๆ ว่าสิโอนแล้วว่า ธนาคารมีปัญหาพะนะ
<laughs> เอ้ยเนาะ นะครับ กำลังจะจุดเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่ยุพดีนะครับผมนะ ได้ทั้ง 16 ทั้ง 5005 ได้หมดเลยนะครับผมนะ นะครับ บ่ ตาเซ่บ่ ยายมี ระวังเลยนะครับผม
เราเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ เราใส่ชุดขาวไปหาอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
เฮาสิมา
ไปหาคุณพี่นะ
จ้ะ
อ๋อ เพิ่นไปหายายมีไปหาเพิ่นก่อนแล้ว เพิ่นก่อนเพิ่นสิมานี่
ว่าสิมา ไปหาแล้ว
ขนลุกเลยนะนี่
ก็เลยได้มาเป็นบ่คุณ
ก็เลยได้มา
ก็คิดว่าเป็นยายมีแหละ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นนะ
อ๋อ
มานี่ยามมื้อเช้าเพิ่นเขากลางคืนก็เข้าฝันล่ะ
โอ้ ถือว่าได้โชค เลขธูปกำลังจุดนะครับท่านผู้ชม ที่คุณพี่ยุพดีจากบุรีรัมย์
ครับ
ฝั่งนู้นก็มี อันนี้
ติดแล้วครับผม ติดแล้วครับผม เดี๋ยวไปปักได้เลยนะครับผมนะ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้อง
ตามติดเลยนะครับวินาทีมีค่านะครับ
ตามติดนะครับ
กับคุณพี่ยุพดี
นะครับ
พี่หันหน้ามา กระทิศทาง
โอเคครับผม นั่นแหละครับ
นะครับ ตั้งใจมากนะครับ
ตั้งใจมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ตั้งใจก็บ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นไปหาอยู่บ้านเนาะ
เพิ่นไปหา
งวดนี้มาแน่นอน
มาจากไหนอ่ะ
เพิ่นใส่ชุดขาวไปหาอยู่บ้าน
เอา มื้อไหน
ยายมี
พอแต่หัวถือเลขเลย
เออ
มื้อไหน
สิไปอยู่ สิไปมื้ออื่นเช้าคือมื้อนี้นะ
อ๋อ
เลยได้มานี่ล่ะ
คือไปเข้าฝันเลย ทางคุณพี่ยุพดีนี่
หลังจากถูกหวย
เห็นในฝัน
จ้ะ
คิดว่ายายมีไปหา จ้ะ ก็เลยบอกเพิ่นในฝันว่าสิมาหามื้อนี้
สิมาอยู่แล้ว
เพิ่นไปจังไหน
หนำสำราญ
ใส่ชุดขาวไปหา
ใส่ชุดขาว
เพิ่นคุยอะไรเนี่ย
ครับผม
บ่ได้คุยหยัง ไปเห็น
ไปเห็นลูกซื่อ
อ๋อ
หน้าตาเพิ่นจังได
แสดงก็ให้เห็นว่าใส่ชุดขาวไปหาซื่อ
หน้าตาเพิ่นก็บ่เฒ่าแฮง แต่ก็บ่ได้หนุ่มแฮงเด้
อ๋อ
จ้ะ ใส่ชุดขาวไปหา
ครับ
ชุดขาวไปหา
ครับ
เป็นตันถานำได้เหมือน
แสดงว่าตรงนั้นพี่สิได้โชค
แสดงว่าได้โชค
ต่องวด
ก็
คุณพี่ยุพดีนี่ มีบุญเก่ากับยายมี่นะ
ครับผม
ฝันเห็นนะ ต้องมีโชคอีกต่องวดแน่นอน
ต่องวดแน่นอนนะครับ
ก็ฟังเนาะ ฟังว่าเพิ่นบริจาค ว่าเพิ่นเช่ารับบริจาคแล้วแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ก็เจ้าของเลยว่า ตาเซยายมี คันแม่นลูกถืกวันที่ 1 ลูกสิมาเฮ็ดแหม จัดสวนหย่อมกับน้ำพุให้ บัดนี้มันบ่ได้มาวันที่ 1 ก็ได้นิดหน่อย ก็เลยว่าคันลูกได้บ่ถืกบ่หลายก็สิตามกำลังศรัทธาเพื่อเขา คือเขา
คือจะ
อาหารคาวแล้วก็ผลไม้แล้วก็น้ำจ้ะ
คือจะมาไหว้ถวายน้ำอาหารคาวหวานนะครับเต็มโต๊ะเลยมื้อนี้ยายมีอิ่มแน่นอนนะครับ
จ้ะ
กับตาเซตาจันยายมีนะครับดูนะครับ
จ้ะ
อาหารนะครับ คาวหวานนะครับ น่ากินมากนะครับ ไก่ตัวใหญ่
คุณพี่ยุดีบุรีรัมย์เนาะ
บุรีรัมย์นะครับผมท่านผู้ชมนะ
อำเภออะไรนะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับผมนะ
เซียมซีได้มา 757 นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูป
นะครับ
757
เดี๋ยวมาดูครับ ครับ
ตามบอกเอฟซีแน่ ธูปกับเซียมซีช่องของอภพลแชนแนลเด้อ
ครับผม
หยิบฟรีเด้อนะ
หยิบฟรีได้เลยนะครับผม หยิบฟรีได้เลย
ครับ หยิบฟรีเขย่าได้ครับ
อำพลก็บอกนี่แหละครับ เพราะว่าเอฟซีอยู่ในนี่
อันนี้เป็นของอภพลแชนแนล
แม่นครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กับพี่ยุพดีนะครับ ที่จุดเลขธูปนะครับ ของงวดนี้นะครับ เพิ่นคนดวงเฮงมาตามต่อนะครับ 16 กับ 0550 ได้มาเต็มๆ ตามต่อของงวดนี้เลย 16 กรกฎาคมนี้
หลังจากที่ได้โชคไปแล้ว ยายมีไปเข้าฝันอีก
โอ้
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ
ครับ
คือถ้าไม่มีบุญเก่าหรือบุญถึงกันนี่หรือจะไม่ฝันเห็นง่ายๆ นะ
ครับ
นะครับ คุณพี่พูดได้เต็มปากเต็มคำนะ
ครับ
คุณพี่ยุพดีนี่ ได้โชคไปจริงๆ วันนี้ก็มาจุดเลขธูป โอ้ เลขธูปเลขชัดอีก
ชัดอีก เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน
เลขชัดมาก โอ้โห เลขชัดมาก งวดนี้ได้แน่นอนนะครับ
ทางวันนี้ได้ก็
นะครับผมท่านผู้ชม
เดี๋ยวช่วงนะครับ ช่วงนี้รอเลขธูปอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปนะครับ ของคุณพี่ยุพดีนะครับ จากบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไหม้ไป
กำลังจะสองตัวนะครับผม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนไหม้หมด
นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้บรรยากาศกับที่หลักกิโลนะครับผมนะ คนก็ทยอยกันมานะคนทยอยกันมาเยอะเลยนะ หลักกิโล
แม่น
ช่วงนี้คนมาเยอะเลย
เยอะมาก
นะครับ เป็นไงบ้างครับผมกับอาจารย์ป้อมนะครับผม ฮะ <laughs> แกห้าดิ แกห้า แกห้า คนมาหลายนะกวน คุณนะท่านผู้ชม
เยอะ
คนกำลังมาเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมนะ คนมาเยอะแยะเลย
คือนะครับ บอกยังไงท่านผู้ชม คือใครก็อยากมีโชคนะ
ครับ
ช่วงนี้คือมันลำบาก บอกตรงๆเลย มันลำบาก คือมันมองไปทางไหนก็บ่มีแนวจะหาเงินหาทองนะ เอาหยังไปขายก็ได้ 5 บาท 10 บาท
ครับ
แต่ว่าศาลตาเซนี่ลาวให้โชค ก้อนใหญ่นำ อันนี้ก็อยู่ที่ว่า
อันนี้ก็ถืกแสนหนึ่งได้ เพิ่นรวมเพิ่นเห็น ลงเห็นอะไร
ใส่
เป็นพาเพิ่นไปหาว่าหั่น เสื้อสีชมพูนี่ไปหา
เออ เออ โอเค โอเค
ครับผม
แสนหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายคุณพี่ยุพดีก่อน
นะครับผม
แสนหนึ่ง
เออ ครับผม โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปๆ ไปนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะตัดไปว่าถึงแล้ว
เออ นะครับ
พ่อแม่น
เอานะครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับ
เสียบธูปเสร็จปุ๊บ เลขธูปไหม้หมดเลย
เลขธูปนะครับ
อ้าว
ได้มานะครับ
ชัดเจนเลย
498 ครับผม 498 นะครับผม ชัดเจนนะครับผม 498 ครับผมนะครับ เลขธูปคุณยุพดีนะครับผม ยุพดีนะครับ จากบุรีรัมย์
498
498 นะครับ ตรงๆ นะครับท่านผู้ชมนะ
นะครับ 498 ขอให้โชคดีนะครับ คืองวดที่แล้วนะครับ ได้ไป 16 กับ 05 งวดนี้ก็ขอให้คุณพี่ยุพดีโชคดี
498 นะครับผมนะ
นะครับ
อ่ะ ท่านผู้ชมครับ ก็โชคดีนะครับผมนะ กับคุณพี่ยุพดีนะครับผมนะ ก็อันนี้บรรยากาศกับหลักกิโลนะครับผมนะครับ โอเคครับผมนะครับ สวัสดีครับผม โชคดีครับ